ทุนจีนไม่เทากำลังหลั่งไหลเข้าไทย ผู้เชี่ยวชาญมั่นใจเม็ดเงินลงทุนบริษัทจีนในไทยปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เติบโตต่อเนื่อง ทุบสถิตินะครับ นี่คือข่าวล่าสุดนะครับ นะก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทุนจีนไม่เทานะครับกำลังหลั่งไหลเข้าไทยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็มั่นใจนะครับเม็ดเงินลงทุนจากบริษัทจีนในไทยปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เติบโตต่อเนื่องทุบสถิตินะครับ นะก็ Global Times นะครับสื่อทางการจีนรายงานอ้างอิงความเห็นของนักวิเคราะห์ ในจีนและไทย โดยระบุว่าทั้งหมดต่างเห็นตรงกันนะครับว่าการลงทุนใน ไทยของจีน ปีนี้นะครับ จะยังคงสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และคาดว่านะฮะจะทำสถิติสูงสุดและลอกใหม่นะฮะ หลังจากที่จีนกลายเป็นนักลงทุนต่าง